อ๋ออยู่นะพี่
อยู่ครับได้ยินไหมครับ
เหมือนอยู่ชายทะเลอีกแล้วเสียงพี่อะ
อ๋อเสียงแอร์รถ
<laughs> แอบหนีไปพักร้อนหรือเปล่า
เปล่าครับอยู่
ตลาดตอนนี้นะคะอัปเดต 1,562 บวก 1 จุด volume 32,000 ค่ะ
ก็ ยังถูกต้องอยู่นะครับขึ้น volume น้อยนะครับ
ค่ะ
ก็จะถูก take profit ตลอดทางนะครับ
อืม
ก็เป็น pattern ที่ก็ยัง ไม่เป็นไรมันไปต่อได้อยู่นะครับยังไม่ได้เจอแรงขายแรงๆนะครับ
ถ้าพักล่ะคะ
โอ้จะมาก็5 จุด 5 จุดก็มีปตท.ตัวหนึ่งแอดวานที่ตกตลาดก็ลงมาแล้วนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ปตท. 404ก็400แอดวาน177กับ179นะครับแค่สองตัวนี้ก็เจ็บลงมา3จุดแล้ว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องวนขึ้นไปเงี้ยโดยที่ไม่มี volume นะครับ
อืม อาการอย่างนี้จะปลอดภัยใช่ไหมคะถ้าวนขึ้นไปไม่มี
ก็ยัง คือต้องเห็นมันผ่าน 1,600 ไปแล้วนั่นแหละถึงจะปลอดภัยนะ
อ๋อ 1,600
แต่วิธีเล่นก็ต้องซื้อเสี่ยงเข้าไปก่อนนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ดู stop loss นะครับ
อ๋อค่ะต้องดู stop loss
ถ้าไม่ดีก็ขายเท่าทุนอะไรเงี้ย
ค่ะอืมอ่ะ
นะครับเพราะว่าในกฎของการ sideway นะห้ามมี volume ซึ่งวันนี้ก็ถูกต้องนะครับ
อ๋อเหรอ
ก็กฎของการ sideway ห้ามมี volume วันนี้ก็ไม่มี volume นะ
กด sideway
แล้วก็ยังบวกได้อยู่แสดงว่าแรงขายก็ไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับ คืออาจจะอยากขายแต่ก็ยังไม่ขายเลยจำนวนเนี่ยนะ
อ๋อ
ก็ต้องตามดูไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้มี ในมุมมองที่มองตลาด bullish นะเรามองว่ามันยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
อืมอืม
เราก็ลุ้นว่ามันสามารถผ่านถ้ามันผ่าน158 1582ขึ้นไปนะครับ ผ่าน 1,600 ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะดีนะครับแต่การขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องไม่มี volume นะครับต้องไม่มีแรงขายโชว์ออกมา
อืม
ซึ่งมันก็ทำมาให้ดู2 วันแล้วนะครับ
ค่ะอืมก็คงจะไม่มีอะไร สถานการณ์นี้จะรอจนถึงสิ้นเดือนไหมคะ
จะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
มันจะเปลี่ยนตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืมอ่ะก็
ตอนนี้พอมันขายแบงก์ก็ SCB กับ KTB ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
วนไปวนมาแต่ก็ยังอยู่ในหุ้นขนาดใหญ่นะ ครับยังเป็นตัวแต่งอินเด็กซ์เพื่อการปิดบัญชีอยู่นะครับ
อืมปิดบัญชีปิดงวดนะคะ
ทำนองนี้นะครับ ใช่ ปิดงวดอยู่
อืม ก็มี AOT
นี่เลย เดือนมีนาแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยประเมินนะครับ
อ๋อ
เพราะถ้าดูหุ้นใหญ่เนี่ยถ้าเราดูเกมต่างชาติก็เมื่อวันศุกร์ก็
ค่ะ
long future มาตั้งเยอะนะฮะ
ค่ะค่ะอ๋อลองเข้ามา
ก็หมายว่าเขายังประคองตัวของ long future ที่เขามีอยู่ประมาณแสนสัญญานะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ปล่อยให้ลงเขาก็ยังไม่ขาย
อืม
วันนี้เราเองเราก็ถ้าใครขายหุ้นลงก็มีเจ้าเดียวคือสถาบันในประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งก็โอ้โหก็แบบว่าต้องบอกว่าแถวนี้สถาบันซื้อเพิ่มมาอีกเยอะนะ
ค่ะค่ะ
48,000 ล้านนะโดยที่หุ้นไม่ไปไหนเลยนะ
อืม เอาค่ะ
ถ้าเทียบตรง 1,600 กับตรงเนี้ยสถาบันเนี่ยซื้อเพิ่มมา48,000 ล้านนะ
ค่ะ
โดยที่หุ้นไม่ไปไหนเลย
สถาบันจะลากไหวเหรอ
ก็นั่นแหละเพราะนั้นสถาบันเนี่ยเขาก็ถ้าเขาไม่ขายมันก็ไม่ลงถ้าเขาขายเมื่อไหร่ก็ลงเมื่อนั้นแหละก็ไม่มีใครหรอก
โดนเมื่อนั้นเนาะ
ก็ไม่มีใครรับหรอกนะ
ขาใหญ่สถาบันในประเทศรอบนี้ <laughs> เป็นขาใหญ่
ตอนนี้เขาเป็นคนเดียวที่ติดหุ้นอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้ติดหุ้นแถวนี้กลับมาที่เดิม
แต่ย่อยไม่มีเลยไม่ยายบ้าไม่มีเลยลงมาซื้อตอนนี้รายย่อยก็ขายให้เขาไปอ่ะนะ
ค่ะค่ะ
รายย่อยไม่รู้ว่าลงมาขึ้นลงขึ้นมารายย่อยก็ขายหมดแหละนะ
อื
ส่วน prop trade เนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทในตลาดในตอนนี้นะ
ม เงียบ
ไม่มีแต่พวกไม่ถึง prop trade ที่เทรดเองเมื่อสมัยก่อนจะไม่มีก็จะเป็นพวก block trade นะ
ค่ะ block trade มันรอบนี้เพราะตัวใหญ่
จะเป็นพวก prop trade ที่เป็นรายการของ
ยักษ์
block trade แต่ตัว prop trade ที่มาเทรดเหมือนสมัยก่อนแทบจะไม่ค่อยมีบทบาทแล้ว
product ใหม่มันเติมแทนที่ไอตัว
ใช่ ก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองที่ถูกต้องแล้วล่ะเพราะฉะนั้น
โบรกเกอร์แล้วนะคะ
ถ้าหุ้นจะลงเนี่ยมันก็อยู่ที่สถาบันในประเทศ
อ๋อรอบนี้เป็นคนคุมนะคะถ้างั้นการขึ้นลงของหุ้นลักษณะนี้ก็คงไม่รุนแรงถ้าเป็นสถาบันเข้ามาดูแลตลาด
ใช่ก็ เพราะว่าหุ้นอยู่กับมือในมือสถาบันในมากที่สุดนะถ้าเทียบกับคนทุกกลุ่มนะฮะ
ใช่ใช่ ฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีปัจจัยลบร้ายๆจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงไม่มีตัวกระตุ้นอะไรที่ทำให้ต้องขายลงไปนะครับ
ค่ะ
เพราะต่างชาติเองก็ไม่ได้มีหุ้นมากมายที่จะขายก็ถ้าคำนวณถึงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 70,000 ล้านนะฮะไปถึงว่าที่ซื้อมาจากตอนมกราปีที่แล้วเนี่ยซื้อสูงสุดไปประมาณ
อืม
130,000 ล้านนะฮะตอนนี้ก็เหลือประมาณ
ค่ะ
70,000 ล้านที่ขายไปประมาณสัก 60,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต่างประเทศไม่ได้ขายเพิ่มออกมาจากส่วนที่ถืออยู่อะตลาดหุ้นมันก็ยังไม่ลงหรอกนะ
อืม
มันไม่จะลง
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นลักษณะใช้เวยื้อไปยื้อมาอันนี้พูดในเรื่องของในเชิงกลยุทธ์นะครับแต่ในเชิงเทคนิคต้องบอกว่าเซ็ตหลุดแต่เซ็ต50ยังไม่หลุดนะครับ
อืม
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วสุดท้ายมันก็จะตามมาด้วยหลุดทั้งหมดนะ
มี Divergence Set กับ
เลยที่สุด
Divergence ของอะไรนะ <laughs> ของตัว Set 50
ใช่คือเราเองก็
ค่ะ Future
พูดถึงเราก็จะได้เห็นภาพว่าหุ้นขึ้นไปสูงๆได้ไง PE ตลาดก็ยังสูงอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
PE ก็ไม่ได้สอดคล้องกับ ROE เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ดูละเอียดนะพูดถึงหุ้นแต่ละตัวนะ
อืม ค่ะ
เราต้องบอกว่ามันก็ราคาแพงไอ้ตัวที่น่าซื้ออ่ะ pattern สวยๆชาร์ตสวยๆเป็นขาขึ้นเนี่ย โอ้โหแต่ว่าพื้นฐานมันก็แพงเหลือเกินอ่ะ
ค่ะ
นะครับมันก็ แต่เนื่องจากว่าเรื่อง
อืม
fund flow มันยังคือเรายังมีเงินอยู่เราไม่ใช่ประเทศที่แบบคือเราเกินดุลการค้าเราเกินดุลเดินสะพัดมาต่อเนื่องนะ 2-3 ปีนะมีเงินไหลเข้าประเทศมามากๆเนี่ย
อืมอืม อืม
คือเราก็ไม่ได้ว่าจนเรามีเงินในระบบเพราะฉะนั้นจะมาทำผู้ยี่ผู้ยำผู้เราเราคงไม่ยอม
ค่ะ
ยังมีเงินไหลเข้าระบบของกองทุนอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
กอง สถาบันดูแลนะรอบนี้อยู่ในมือของคุณละ
ใช่ ใช่ถ้าคุณขายก็ลงแหละนะครับ
คุณขายคุณผิดลอย <laughs> คุณโดนเลย
ใช่ขายเมื่อไหร่ก็ลงเมื่อนั้นถ้าคุณไม่ขายก็ไม่ลง
<laughs> แซวแล้วนะ เอาเรื่องเก่าของการ
ที่เราก็จะไปว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าสถาบันเนี่ยเขาก็จะต้อง
ทำมาหากินเหมือนกัน
เขาก็ต้องดูแลสถาบันเนี่ยมีเยอะนะ
อืม ค่ะค่ะ
เรื่องพอร์ตแบงก์พอร์ตประกันภัยพอร์ตประกันชีวิตกองทุนรวมนะฮะกบขอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะ
อืม ค่ะ
ครับมันก็หลายกลุ่มนะครับก็ต้องว่าไปนะครับทุกคนก็ต้องดูผลประโยชน์ของตัวเองแหละ
อืม อืม อืมเอ๊ะพี่มันจะมีหุ้นตัวหนึ่งนะฮะที่ WHA ลูกเขาคลอดออกมาทำไมราคาลูกเขาแบบเนาะ20เท่าไหร่เนี่ย IPO อื้อหือแพงๆ หุ้นละ25บาท25ถึง26บาท25
ผู้โรงไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เท่าไหร่ล่ะคะ
ผ่านไม่รู้เท่าไหร่แต่ TPI Power แค่6บาท7บาทกรอบเขานะแต่กรอบของ
เขาต้องดู value
WHA UP นี่25 26เลยนะ
มันต้องดูนะคุณม่อนดูตัวกำลังการผลิตอ่ะ
อืม
มันต้องดู ROE อ่ะนะฮะ ดู return อ่ะ
ค่ะ
return มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่าตัว WHA เนี่ยคือเขาขายไฟให้เฉพาะในนิคมเขาก็แบบว่าไม่ต้องไปขายไทยแล้วอ่ะ
เอาเต็ม ถ้างั้นหุ้นจองก็ต้องซื้อหรือเปล่าพี่
เขาไม่ต้องขายไทย คือเนี่ยโรงไฟฟ้าที่ทุกโรงตอนนี้ปลอดภัยสุด
จริงเหรอ
อย่างน้อยจากราคาจองอ่ะอย่างน้อยก็ได้ 20% อ่ะ
อ๋อนี่ไทยพาณิชย์เขาเป็น organizer เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็น underwriter
เลย ไม่พลาดหรอกซื้อไปเถอะ
แบงก์ไทยพาณิชย์
คือหุ้นโรงไฟฟ้าเป็นหุ้นที่แบบปลอดภัยสุดตอนนี้
ค่ะ
แล้วปลอดภัยสุดก็ผลตอบแทนมันก็ไม่เยอะอย่างมากก็ 20% แต่ตอนเข้ามาเนี่ยเขาจะเหลือ
อืม
value ให้กับคนที่จองอ่ะประมาณสัก
ถืออ่ะ
20%
อ๋อ20 ให้ขาย
ประมาณ 20
อย่าหลุดจองเหมือน GPSC กว่าจะขึ้นกลับมาที่เดิมโอ้โหมาวิ่งมา40บาทเอาคืนหมดเลย
ตอน GPSC เข้ามาเนี่ยก็คือจังหวะมันเป็นตลาดเป็นขาลง
ต่ำจอง
ตลาดมันเป็นขาลงไงฮะ คือเซ็ตมันกำลังลงจาก
อืม
1,600 ลงไป 1,200 ไงเพราะนั้นมันไม่รอด
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะอืม
แต่ตอนนี้ถ้าเราจองตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจเลยว่าเราจองที่เซ็ต 1,560 นะ
เออเออเออค่ะ
แล้วถ้าวันที่มันเข้ามาสมมติมันจะไม่เข้าเดือนหน้าแล้วไปเข้าพฤษภาแล้วพฤษภาเซ็ตมันอยู่ 1,400 นี่มันก็ต้องขาดทุนนะ
ตาย โอ้ยตาย
มันต้องขาดทุนนะต้องเข้าใจว่าเราซื้อขนาดเซ็ตตรงไหนนะ
เออเคาะราคาที่บริเวณเซ็ต
คือเขาไม่รู้สู้ market นะใช่ใช่ ใช่เขาจะ
อ๋อ
underwrite ตามที่ราคาเซ็ตนะ
อืมอืม
แต่เขาก็จะ discount ให้สำหรับคนที่จองประมาณ 20% สำหรับผู้ขนาดใหญ่
ค่ะค่ะ
หรือ 15% หรือ 10 แล้วแต่ underwrite คนไหนจะแบบแรงกว่ากัน
อืม เขาบอก PE ของเขาเคาะที่25 26 PE ที่19เท่า20เท่าอ่ะ
ก็โรงไฟฟ้าก็ประมาณนี้นะครับ
ต่ำเนาะพา5บาท
ก็ พา5 บาทดูไม่ต้องดูพาหรอก
โอ้ยทำไมพาเยอะจังเลยอ่ะ
เอาไว้สปีดทีไงเดี๋ยวพาหนึ่งไง
อ๋อก็เหมือน WHA ใช่ปะ แม่เขาทำอย่างนี้แหละเข้าใจละ
ใช่ก็ต้องวางแผนไว้นะ
อ๋อ
แต่ธรรมดาหุ้นมันต้องหาคนเข้ามาเพื่อกระจายหุ้นอยู่แล้วนะครับแต่กระจายแล้วมันอยู่ที่ว่าไม่ทำให้ผู้ถือหุ้นเสียหายมันก็โอเคนะครับ
อ๋อพา5 บาทพี่พา5 บาท ไม่ได้พาแบบ5 ตังค์เหมือนเอ <laughs> อ่ะอันนี้5 บาทนะคะ
พา 5 บาทนี่5 บาทยังแต่เป็นบาทได้นะฮะ
มาสปิดพาได้
นะครับแล้วก็แต่เป็น50 ตังค์ได้ทีได้อีกหลายที
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อหลายมุกหลายเกม ถ้างั้นคนที่ได้หุ้นจองพวกเขาเรียกโรงไฟฟ้านี่ก็ยังสามารถลงทุนได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผมคิดว่าโรงไฟฟ้านะครับเป็นเงินที่เขาเงินเยอะๆนะครับแล้วก็เขาดูยิวอ่ะผมว่าซื้อเขาซื้อโรงไฟฟ้าเก็บไว้นะ
อืม จ้ะอืมอืม
คือถ้ามองไปอีก10 ปีแล้วระบบการสร้างโรงไฟฟ้าของบ้านเราเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ไปที่ไหนก็เจอแต่ม็อบนะ
อืม
คุณเชื่อเถอะราคาไฟฟ้าขึ้นแน่นอนนะ
เจออะไรนะพี่
เจอม็อบไงม็อบอ่ะ
ว้าวเอามันเกี่ยวอะไรกับโรงไฟฟ้า
ไปที่ไหนก็ไม่ให้ทำไปที่ไหนก็ไม่ให้ทำโรงไฟฟ้านึกออกไหม
อ๋อโอ้โหไปลึกเลยนะเนี่ย
แล้วอย่าลืมว่าตอนนี้โรงไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยส่งมาจากพม่านะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ส่งมาจากลาวนะ ของที่เราผลิตเองนี่ขาดอีกเยอะนะ
อืมอืมอืม
แล้ววันหนึ่งพม่าเขาแบบว่าเขานิคมก็ขึ้นแล้วเขาบอกเขาผลิตไม่ทันก็ไม่ส่งเราแล้วทำไงอ่ะ
อืม อุยตะ
แก๊สก็ไม่ให้แล้วเขาขายแล้วก็ไม่ให้แล้วเราเอาแก๊สที่ไหนมาปั่นที่ราชบุรีล่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ใช่ไหมครับจุดลาวเขาพัฒนามาเสร็จแล้วเขาก็ไม่ส่งให้เราแล้วน้ำงึมอะไรของเขาอะที่ CK ทำเขาก็ซื้อหมดอะ
เออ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 ค่ะค่ะ
แล้วเราเอาไฟที่ไหนใช้อะ
โอ
เรายังอยู่ในขั้นอันต้รายมากนะครับสำหรับ เรื่องของไฟฟ้าบ้านเรานะฮะแต่เหตุเนี้ยมันยังไม่เกิดเราเป็นประเทศที่ซื้อไฟฟ้ามาจากต่างประเทศนะ
ฮ่า ค่ะ
เพราะนั้นเราอย่าเพราะนั้นเนี่ยผมต้องบอกผู้ลงไฟฟ้าเนี่ยซื้อไปเถอะนะฮะ
อืม ได้ค่ะ ได้เผื่อได้จองเผื่อได้จองจอง24 มีนา
จองไปเถอะ จองไว้
พา5 บาทแหมน่ารักมากเลยนะเพื่อนๆนักลงทุนส่งเข้ามา
24ก็เข้าต้นเดือนเมษาแล้วสิ
ใช่ใช่อ๋องั้นของขึ้น
เมษาผมยังดู ขึ้นไม่ลงผมยังดูขึ้นไม่ลง
โอเคเอา
ผมดูหุ้นลงพฤษภาแล้วตอนนี้
อ่ะ
เมษาผมยังดูหุ้นยังไม่ลง
จ้ะ อ่ะขอทีเฟกหน่อยนะ
ทีเฟกเป็นไงล่ะทีเฟกก็เมื่อเช้าเปิดมาเปิดโดดนิดนึงนะฮะเปิดโดดก็ต้องปิดไปก่อนนะครับเพราะแนวต้านพอดีคือ981ตอนนี้ก็มา986นะครับ
อืม ย่อหน่อยนึง อุ้ยตายแดงแล้วเหรอเนี่ย
ก็แถวๆนี้ก็พรุ่งนี้เช้ารอย่อไหม
พรุ่งนี้เช้ารอย่อเหรอ
พรุ่งนี้เช้าตอนมันย่อเพื่อก็ลองเข้าไปดีไหม
เออได้ได้ได้ย่อลองใช่ไหมฮะ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็คือต้องปิดไปแล้วนะครับก็เปิดโดดเปิดโดดแล้วก็ชนพอดีเลยแถว994เนี่ย
อ่า เออ
นะครับตอนนี้กลับมามันยังมีอย่างมากก็1,100อย่างเงี้ยนะครับ พันตรงนี้ก็ย่อลงไปพรุ่งนี้สัก980ไหม983ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เจอ980ก็ย่อลอง
ก็เข้าไปลองเข้าไปลองใหม่
อื เข้าไปลองใหม่
ส่วนทองคำก็เริ่มที่จะ ยัง นิ่งๆอยู่อะแต่ผมว่าค่าเงินดอลลาร์ลงมาแบบอ่อนตัวมาขนาดนี้ผมว่าทองคำไม่น่า long แล้วอะนะฮะ
อืม
พอดอลลาร์มันลงมาแรงมากมันพร้อมที่จะเด้งขึ้นได้ตลอดเวลานะ
ค่ะ
ครับซึ่งเราก็ดูไว้แถวเนี้ย1,230 1,240มาแต่ระบบของเราอ่ะเราจะไม่ถอย short
ค่ะ
นะครับเราจะดูแท่งเทียนเพื่อที่จะ short นะ แต่ผมว่าถ้าแถวเนี้ยมันเต็มก็ค่อนข้างเต็มอิ่มของทองคำแล้วแต่จังหวะ short ดูจังหวะไหนแค่นั้นเองนะครับก็ต้องดูหน้างานนะทองคำ
เออดูแบบตามหน้างาน
แต่ถ้าจะให้พูดแบบทั่วไปมันไม่ดูก็แถวเนี้ย
อืม
ไม่เกิน1,240นะคุณ short ไปเถอะยังไงเดี๋ยวก็ชนะนะฮะ
อืมอืม
ก็พูดไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ได้นะ
ค่ะค่ะ
แต่เวลาทำงานจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้ทุกครั้งไงก็ต้องดูอย่างน้อยก็แท่งเทียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลุด low แท่งเทียนของวันก่อนใน daily chart แล้วเขา short ก็ยังทำนะ
อืมอืม
แล้วทุกครั้งที่เราเล่นทองคำอ่ะไม่ว่าจะ
ค่ะ
short จะ long เราทำตรงที่สัญญาณมันเกิดแล้วเราก็ได้สี่คือทองคำมันเหวี่ยงค่อนข้างกว้าง50
ค่ะ
ถึง 40 เหรียญเนี่ย
ค่ะ
เราได้แค่35เหรียญ45เหรียญเราก็พอแล้วเราไม่ต้องเอาเต็มแต่เราชัวร์
อืม อืมอ่ะ
นะครับ
ได้ได้พี่นิพนธ์ ก็คงตามพรุ่งนี้ต่อนะคะสถานการณ์ตลาดนะคะ
ยังดีอยู่ยังดีอยู่พรุ่งนี้ก็จะเป็นรายการลักษณะงองแงงงองแงงแบบนี้แต่อาจจะเปลี่ยนตัวขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ลองดู BDMS นะครับก็ดูดีนะฮะจากนี้ไป
โรงพยาบาลกรุงเทพอืม
อีกสักบาทหนึ่งก็น่าจะมีโอเคนะ
21
ในระบบของเรายังบอกว่ายังไม่ใช่ bottom หรอกแถวนั้นอาจจะลงไปทำ double bottom อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
เป็น rebound
แต่ยังขึ้นต่อไปได้ถึง 21 21 4อะไรเงี้ยเป็นไปได้นะ
ค่ะ 21 21 BDMS นะฮะ
ใช่แล้วก็ผมไม่รู้ว่าตัวนั้นเป็นยังไงนะ
จน
ตัวของเบมไม่รู้เป็นยังไงเบมก็ volume ยังไม่เข้านะฮะ
หาไม่เจอ อยู่ข้างล่างพี่
ก็
ย่อไป 10 ตังค์
ตัวเบมเนี่ยก็ต้องดูว่า คือพรุ่งนี้ต้องขึ้นอ่ะถ้าพรุ่งนี้ไม่ขึ้นก็ผิดปกติละ
จ้ะ อ่า
นะครับเลยยังไม่ถึงรอบ
แล้ว stop loss ตรงไหนล่ะ ถ้าคนเข้าตาม
ก็พรุ่งนี้ไม่ขึ้นก็ปูเที่ยงแล้วยังไม่ขึ้นเนี่ยก็เลิกอ่ะ
อ๋อนะ
ผมไม่ต้องไป stop loss หรอกเพราะว่ามันขึ้นมาแค่รอ stop loss มันต้องหลุด7 บาทไปอ่ะมันรอไม่ต้องรอหรอก
อ่า
คือกฎก็คือกฎเทคนิคว่าวันนี้ย่อได้แต่พรุ่งนี้ต้องขึ้นแรงถ้าพรุ่งนี้ไม่ขึ้นก็เลิกนะ
โอ้โห
มันก็จะลงไป7 บาทใหม่
เวลาซื้อแล้ว
คือมันยิ่งกว่า
เลิกแล้วมันทำ
stop loss ได้มันเร็วกว่า stop loss stop loss มันขาดทุนนี่ไม่ขาดทุนนะฮะ
โอ้ ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ไม่ขึ้นให้เวลาครึ่งวันก็เลิกนะฮะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แสดงว่ายังไม่ได้เรื่องแสดงว่าจะย่อลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ่า
อันนี้นี่บอกเทคนิคแบบว่าให้แบบไม่ต้อง stop loss เลยนะฮะ
ค่ะเลิก
คือทำนายข้างหน้าว่าพรุ่งนี้ต้องเป็นอะไรถ้าไม่เป็นก็คือเราต้องทำยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ คือตลาดมันเป็น
ค่ะ
sideway ต้องใช้เทคนิคแบบนี้นะไปแบบไปไล่ long หรือว่าไปดู stop loss แต่มันไม่ทันนะครับ
ค่ะ
stop loss ต้องดู KTB ก็ต้องดู stop loss เพราะมันทำ new high อยู่นะครับ
KTB อ่า
แต่เบมเนี่ยมันไปดู stop loss ไงมันลงมาอยู่ข้างล่างนะฮะแต่ทอมอยู่ข้างล่างไม่ต้อง
อ๋อมันยังอยู่ข้างล่างอยู่
stop loss หรอกอย่างมากก็ติดชั่วคราวเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะฮะ
อ๋อ
แต่ KTB เนี่ยคุณต้องดูใช่ไหมครับหรือว่าคุณเล่น
ค่ะ
S1 เนี่ยคุณต้องดู stop loss เพราะมันเป็นขาขึ้น
ค่ะ อ่า
BBL คุณต้องดู stop loss แต่พูดแบบเบมเนี่ยหุ้นมาอยู่ข้างล่างยังไม่ต้องไป stop loss หรอกนะฮะ
เออเออเออได้ได้
มันเป็นขาลงมาจนท่านอาจจะเป็นขาขึ้นใหม่แล้วนะครับมันอาจจะเป็นการ settle สร้างรูปแบบกลับตัวขึ้นอยู่อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะอึดๆนะฮะ
ค่ะ อืม อ่าค่ะก็คงได้นะนักลงทุนอ่า
ครับ
อาจารย์พูดถึง AOT หน่อยนะทำไมมันขึ้นล่ะ
ผมยังดูดีนะเพราะว่ามันก็มาช่วยตลาดมันไม่มีตัวขึ้นไง
อืม
มันก็มีวันนี้เอา AOT กับปตท.มาช่วยไงนะ
AOT กับ
ที่เขายังไม่อยากให้หุ้นมันลงนะ
ขายใหญ่คุมตลาด
ครับและ AOT ผมก็มองไปสัก41 บาทสลึงไหมโอเคไหม
อุ้ยทำไมขึ้นเยอะจัง
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีตัวขึ้นกับ AOT ก็ต้องทำงานต่อไป
เดี๋ยว AOT 41 บาทซื้อลึงเหรอ
คืออย่าไปจริงจังกับตลาดหุ้นตอนนี้มากว่ามันจะยังงู้อย่างนี้นะครับมันเป็นการเหมือนกับว่าดูแลตลาดไว้ไม่ให้ตลาดมันลงไงนึกออกไหมฮะ
ดูแลตลาดไว้
เพื่อรอว่าวันหนึ่งแล้วเนี่ยเงินจะไหลเข้ามาซื้อหุ้นจากเราอะไรเงี้ย
อืม
ผมคิดว่านะเขาคิดอย่างนี้อยู่นะว่าของเขาดีแล้วเขาประคองไว้เนี่ยแล้วก็ฝรั่งไม่มีหุ้นเยอะหรอกเป็นนั่งขายยังไงก็ไม่ลงหรอกนะแล้วปัจจัยเยอะเขามองว่าปัจจัยไม่มีปัจจัยลบเพราะฉะนั้นนะวันหนึ่งเนี่ยพอหุ้นที่อเมริกาแพงเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาซื้อหุ้นที่บ้านเราผมว่าเขาคิดอย่างนั้นกันอยู่นะในเชิงสถาบันนะ
พี่
ครับ
แหมเกมของสถาบันใช่ไหมคะเนี่ย
เขาเก่งเขาก็คิดอย่างนั้นอยู่เพราะเขาทำอย่างอื่นไปแล้วเพราะเขาขายเมื่อไหร่ลงอ่ะ100
อืม
จุด200 จุดอยู่ที่เขาขายอย่างเดียวเลย แต่เขาจะขายทำไมอ่ะถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ขายเดี๋ยวก็โดนเรียกไปเข่งอีก
โดนเรียกไปทำไมอ่ะ
ไปเข่งไง
เฉ่งทำไม
เขาขายได้ไงที่อื่นก็ไม่ได้ลงกันคุณจะขายลงไปทำไมอะไรเงี้ยก็โดนเนี่ย
ตังของใคร <laughs> เอาไป ว่ากันว่ากัน
อะไรมากนะเขาทำดีอยู่ก็โอเคนะยังไงก็ไม่ให้ตลาดหุ้นลงก็ดีแล้วเพราะว่าไม่มีใครอยากให้หุ้นลงหรอกนะฮะ
อ่ะ อ่าดูแลตลาดกันนะ นะอ่ะ อ่าอ่าทำดีทำดีทำดีตบมือตบมือตบมือได้ค่ะพี่ขอบคุณนะ
ใช่ใช่ ครับสวัสดีครับ
อ่ะ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะเล่นมุกไหนตบมือให้กำลัง